แป๊บเดียวมันก็ประมาณ 10 นาทีมันก็
ใช่
เข้ากันแล้วเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนาะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ สังเกตว่ามันจะเข้ากันง่ายมากเลยแล้วมันก็แหลกไม่ต้องใช้แรงนวดเยอะใช่ไหมคะแค่ขยำนะไม่ต้องเน้นมาก
จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหมคะ
จ้ะ
รบกวนหงายให้ดูนิดนึงค่ะนี่ค่ะพอขยำไปสักพักหนึ่งหน้าตาจะออกมาเหมือนในกระมังเนี้ยค่ะ
ซิมเนี่ยค่ะ
จิ้มไปเหรอ มันนวดไป
นวดแล้วเมื่อนมือนวด
ซิมเบิง
ซิมเบิงเนาะอาจารย์ซิมเบิง
อาจารย์บอกซิมเบิง หนูซิมบ้างได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้หนูขอซิม
ใส่ผงชูรสได้
ไม่มีคนบอกว่าใส่ผงชูรสไหม ก็หวานแล้วแต่ว่าจะมีรสชาติแบบเหมือนแป้งดิบๆนิดนึงเพราะยังไม่ผ่านการนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นหวานแต่กลมกล่อมค่ะ มีเค็มนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังอร่อยเลยค่ะ
ต่อไปห่อใช่ไหม
ค่ะ ต่อไป
อันนี้ก็ใส่เวลาคันประมาณ10 นาทีจ้ะ เสร็จแล้วมันนวดเข้ากันแล้วจ้ะเข้ากันแล้ว
ต่อไปเป็นหัวที่ค่ะอาจารย์หัวได้บัดนี้
ก็คือนวดเสร็จแล้วไม่ต้องทิ้งไว้ห่อสามารถห่อได้เลย
ห่อได้เลยค่ะอาจารย์เนาะไปสิห่อ
ทีนี้ในกระบวนการห่อเราก็สามารถเรียกคนในหมู่บ้านหรือว่าคนในครอบครัวมาช่วยกันห่อแล้วก็ใครมีลูกก็สอนลูกใครมีหลานก็สอนหลานเนาะ
สองอยู่เอาไหม
จ้ะ
เอาบรรจงหัว หัวเลย
ที่หัวมันกับว่ายาดอกค่ะ
ห่อกับบนเด่นความสวยงามมาไหนดอกจ้ะ
ค่ะ
สวยแล้ว
แหลกบ้านเฮาจ้ะ
ค่ะ ตอนที่ห่อใช้ตักประมาณกี่ช้อนคะ
ช้อนเดียว
ช้อนเดียวจ้ะ
ช้อนเดียว อยากสมมติถ้าเกิดทำขาย ตักเยอะก็ขาดทุน ตักน้อยๆก็จะได้หลายห่อใช่ไหมคะแต่ว่าก็คือทั้งหมดเนี่ยคือกะเอาประมาณ1ช้อน
เหมือน
หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
เออสวยแล้ว
สังเกตว่าบางคนห่อเล็กห่อใหญ่ไม่เท่ากันนะคะก็แล้วแต่ก็คือกะเอานะคะ
เหมือนไอ้อะไรขนมจากน้อง
พอตักเสร็จก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ
ขนมจากน้องม่นเลย
ใช่คล้ายขนมจากนะคะ สังเกตว่าตะกี้เครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปพอดีมากเลยค่ะไม่มีการใส่อะไรเพิ่มแล้วนะคะ ห่อก็ง่าย ๆนะคะพับยังไงคะเดี๋ยวให้สาธิต
ไหมเฮาอันนี้ห่อแต่สมัยโบราณแบบ
อ๋อ
ธรรมชาติเลยค่ะ เอาแบบสมัยโบราณไปเลยคนบาง
อันนี้โบราณอันนี้ปัจจุบัน
ค่ะห่อแบบโบราณก็คือว่าพับ2อันมาชนกันแล้วก็พับหัวกับท้ายก็จะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแบนๆแต่ถ้าเกิดประยุกต์มีห่อหนึ่งนะคะ หน้าตาเป็น ถ้าเป็นที่บ้านหนูค่ะภาคใต้จะเรียกขนมนมสาว เพราะว่ามันแหลมตั้งยอดขึ้นมา
นมเทียน
เป็นนมเทียน
อันนี้บ้านน้องเขียตำบลคำเรียงเพิ่นข้าวต้มหมกจ้ะ
ข้าวต้มหมก
แก่แต่นึ่งแล้วมันก็ไม่สาวนะนึ่งแล้วก็เหี่ยว
เวลาหนึ่งค่ะเป็นสาวหมูแล้วเหี่ยวค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนห่อใหม่ๆนี่เป็นสาวอยู่ติ
สมัยใหม่
ใช่
แบบนั้นก็มี
พอนึ่งเสร็จแล้วใช่
ห่อได้เบิดทุกอย่าง
ใช่
ห่อแบบนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้มมัด
ใช่ อันนี้ห่อแบบข้าวต้มมัดใช่ค่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ได้หลายแบบ
ใช่ที่การหนึ่งมัน
บาทที่นี่หนึ่งซุปติบันนี้เฮาไปหนึ่งติบันนี้เอามาใส่ซึ่งแม่เอาซึ่งมาใส่แม่
พอเสร็จแล้วก็
เอาใส่ซึ่งค่ะอาจารย์
สามารถหนึ่งใส่ซึ่งก็หนึ่งใส่หัวหนึ่งเขาบ้านเฮาก็ได้จ้ะ
ค่ะ ทีนี้พอห่อเสร็จก็เอามาวางเรียงเข้าแถวอย่างสวยงามในซึ้งนะคะ ในซึ้งทีนี้ก็สังเกตว่าไม่ต้องใช้เชือกกล้วยห่อนะคะ เราสามารถพับหัวท้ายไม่ให้มันคลายตัวออกจากกันแล้วก็วางได้เลย ในระหว่างนี้ก็จะมีการตั้งไฟใช่ไหมคะต้มน้ำให้เดือดใช่ไหมคะ ต้มน้ำให้เดือดเนาะ เสร็จแล้วก็นำไปนึ่ง
สุกแล้วไหม
เดี๋ยวนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณ2 ชั่วโมงจ้ะ
โอ้2 ชั่วโมงเลยเหรอคะ
ซึ่งไง
ก็ขึ้นอยู่กับว่าขนมที่เราวางเรียงชั้นเดียวหรือหลาย ๆ ชั้น ถ้าหลาย ๆ ชั้น มันจะสุกยากหน่อย ก็ทิ้งไว้นานหน่อย แต่ถ้าเกิดเราวางเข้าแถวกันชั้นเดียว ความร้อนก็เข้ามาทั่วถึง เพราะเราก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้ว 30 นาทีนะคะ
เสร็จแล้ว
เวลาผ่านไปไว้เหมือนโกหกค่ะที่ก็นึ่งเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมีหน้าตาเป็นแบบนี้
หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็บอกว่า2 ชั่วโมงก็สุกไว้ ชั่วโมงก็สุก
ได้เลยทันที
อันนี้ทั้งหมดในซึ้งมีประมาณกี่ห่อได้คะไม่ทันได้นับ
จ้ะ
ทำตั้งแต่เช้าแล้วเหรอคะ
5 โมง
5 โมง 5 โมง
5 โมงเช้า
เมื่อกี้นี้เป็นทั้งหมดกี่ห่อ
อ๋อตะกี้อะค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดตะกี้ในกะละมังอะค่ะ
ประมาณ
หนูรบกวนห่อให้หมดกะละมังได้ไหมคะหนูจะคำนวณว่าสูตรแค่นี้ค่ะ ที่เกิดจากข้าวเหนียว2 ทัพพีเนี่ยค่ะห่อได้
กี่ห่อ
ได้โหลหนึ่ง